ทรอย ตำนานที่ยังมีชีวิต เคยสงสัยไหมว่าเรื่องราวสงครามโทรจันเป็นเรื่องจริง หรือแค่ตำนาน เตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่น่าทึ่งของเมืองโบราณแห่งนี้ ทรอยไม่ใช่แค่เรื่องเล่า นักโบราณคดีเฮนริก ชลีมอนค้นพบซากเมืองโบราณในตุรกี เมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งพิสูจน์ว่าทรอยมีอยู่จริง ซากปรักหักพังที่ค้นพบแสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานหลายยุคหลายสมัยทับซ้อน การเป็นชั้นๆบอกเล่าเรื่องราวความรุ่งเรือง และการล่มสลาย ม้าโทรจัน อะคิลิส เฮเลน เรื่องราวเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์อิเลียดของโฮเมอร์ แต่มีเค้าความจริงอยู่บ้างไหม นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าอาจมีสงครามเกิดขึ้นจริง แต่รายละเอียดอาจถูกแต่งเติมให้เกินจริง เพื่อความสนุกสนาน และสร้างแรงบันดาลใจ วันนี้ ทรอยเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ และเป็นมรดกโลกของยูเนสโกนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเพื่อสัมผัสประวัติศาสตร์ คุณสามารถเดินชมซากกำแพงเมือง บ้านเรือน และจินตนาการถึงชีวิตของผู้คนในยุคโบราณ อยากรู้เรื่องราวของทรอยให้ลึกซึ้งกว่านี้ กดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ และติดตามเราเพื่อเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรต่อไป